การตั้งคำถามในภาษาสวีเดนนะคะมีสองแบบค่ะ แบบแรกก็คือการตั้งคำถามที่ให้เขาตอบ ja หรือ nej ก็คือว่าใช่หรือไม่ใช่ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นการตั้งคำถามแบบเปิดที่เราต้องการให้เขาตอบยาวๆนะคะ เช่นเราอยากรู้ว่าเขาชื่ออะไร เขาทำเรื่องนี้ยังไง จะมาเมื่อไหร่ อันเนี้ยคำถามกลุ่มคำถามนี้นะคะ มันจะเป็นคำที่เขาเรียกว่า frågeord นะ frågeord คืออะไรก็คือเป็นคำที่เป็นการในการตั้งคำถามนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะตั้งคำถามให้คนตอบคำถามเราแบบยาวๆ ไม่ใช่ตอบแค่ ja กับ nej ครูจะยกตัวอย่างก็เป็นบางส่วนบางคำให้นะคะ ก็คือคำว่า vad vad อันนี้แปลว่าอะไรนะคะ เช่นคุณถามว่าคุณทำอะไรนะคุณชื่ออะไรนะ Vad heter du ก็คือคุณชื่ออะไรเขาก็ต้องตอบชื่อเขาใช่ไหมคะ หรือคำว่า hur hur อันนี้แปลว่าอย่างไรนะคะ เช่น hur ska jag göra hur ska jag göra ฉันจะทำยังไงนะคะ ต่อไปก็คือคำว่า när när อันนี้แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ när ska du åka hem när kommer du hem คุณจะมาบ้านเมื่อไหร่ อย่างเงี้ยนะคะ när แปลว่าเมื่อไหร่นะคะเอาอีกสักคำหนึ่งนะกันแล้วกันนะคะคำว่า vem vem แปลว่าใครนะคะ ใครทำอะไรนะคะ vem pratar med dig ใครพูดกับคุณน่ะ ก็พอด้วยคำที่ frågeord เสร็จแล้วคุณก็เอาคำกริยามาวางเป็นตัวที่สองเลยนะคะ เป็นการที่ต้องการจะถามว่ายังไงนะคะ แล้วก็ค่อยเป็นประธานไป คิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะ ครูบี่บี๋สอนให้คุณกล้าพูดภาษาสวีเดนค่ะสำหรับใครที่อยากจะเรียนครูบี่บี๋นะคะ ทักไลน์แอดแอดครูบี่บี๋ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ